คนที่ยืนยันแอปเป่าตังเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เข้ามาสู่ในหน้าที่มีป้ายคนละครึ่งพลัสนะฮะที่ให้ติ๊กนะฮะแล้วพอติ๊กปุ๊บนะขึ้นว่าโครงการคนละครึ่งพลัสมีผู้ลงทะเบียนเต็มจำนวนสิทธิ์แล้วเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะฮะเรารอรอบเก็บตกได้เนาะหมายถึงว่าในระหว่างวันนะฮะมันจะมีคนที่แบบมีคุณสมบัติไม่ถึงหรือว่าไม่พอหรือว่าไม่ตรงตามเกณฑ์นะเขาก็จะโดนตัดไปนะฮะดังนั้นฮะตื่นมาตอนเช้าวันถัดไปนะฮะก่อนที่จะถึง26ตุลาเนี่ยถือว่าเรายังมีสิทธิ์อยู่นะครับเราก็ตื่นมากดตอน6โมงนะตอน6โมงเช้าเนี่ยเราตื่นขึ้นมากดได้เลยนะฮะเนื่องจากว่าจะมีคนที่ตกขบวนนะหรือว่าหมายถึงว่าตกรอบนะฮะก็คือเขาไม่ผ่านเกณฑ์การใช้งานแอปคนละครึ่งพลัสนั่นเองนะไอโครงการของคนละครึ่งพลัสเนาะวิธีการเช็คจำนวนว่าพรุ่งนี้จะมีจำนวนสิทธิ์เท่าไหร่นะฮะเข้าไปที่ www.konlakhruengplus.com นะครับตามหน้าจอนี้เลยนะวันนี้มาลิเข้าตอนตี 3นะครับผมคนละครึ่ง plus com นะฮะเห็นไหมฮะเหลืออยู่908สิทธิ์นะครับผมดังนั้นก็ตื่นมาตอนเช้า6โมงรีบกดเลยฮะกดให้ได้นะครับผมกดได้เร็วนะครับจะมีคนแข่งกับคุณหลายล้านเลยครับ